หากเธอนั้นได้รู้อะไรบางอย่าง ว่าคนที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ ว่าเธอรับได้หรือไม่ และฉันต้องทำอย่างไร เมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ เธอ Story My Life นะคะ Monday Say Hi วันนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ขึ้นชื่อว่ากรรมไม่มีคำว่านิรโทษนะคะ เพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ และอีกวิทยาทานงานธรรมที่หมอจะมาชี้ทางส่งต่อเป็นสะพานก็คือ เงินซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นกรรมของตนเอง เพราะฉะนั้นแล้ว กรรมเจตนาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมโนกรรม วจีกรรมนะคะ มโนกรรม วจีกรรม กายกรรมทั้งหมด มโนคือคลื่นความคิดที่มันคิดกุศล หรืออกุศลก็ตาม วจีคือสิ่งที่พูดไปแล้วทั้งดีและชั่ว กายกรรมก็คือการสร้างกรรมทั้งในสิ่งที่มันเป็นกุศลและอกุศล กุศลคือสิ่งดีงาม อกุศลคือสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแยกทุกอย่างออกจากกันให้มันชัดเจน สิ่งใดก็ตามที่เราประมาทพลั้งเผลอไปแล้ว มันก่อให้เกิดบุญบาปอะคือสิ่งที่เราต้องเสวยทั้งหมดนะคะ บุญคือสิ่งดีๆ มันก็จะรองรับให้เราไปเจอคนดีๆ และเรื่องราวดีๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตพบกับชะตากรรม นั่นหมายความว่าเรากำลังชดใช้ในสิ่งที่เราเคยสร้างเคยบ่มเพาะมาเช่นกันนะคะ ในวันที่กรรมเสวยขอให้ตั้งสติ และพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นบุญให้มากๆ คุยกับผู้มีศีลมีธรรมมีตบะ เขาเหล่านี้จะเป็นผู้มอบกุญแจดอกสำคัญให้คุณไปต่อได้นะคะ นี่คือปริศนาบางอย่างจากผู้มีตบะจิตเชื่อไหมบางทีแค่ประโยคสั้นๆอ่ะมันพลิกจิตเราได้เลย เพราะฉะนั้นการเลือกคบคนเป็นสิ่งสำคัญ การพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดีคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล